อ่ะนะครับในเรื่องของ part 5นะครับเมื่อกี้ part ที่แล้วเราไปคุยกันในเรื่องของตัว เวลาเรามี forward เนาะตอนนี้เราจะมาพูดถึงกรณีต้องการแปลงค่างบการเงินที่อยู่ในสกุลเงินตราต่างประเทศนะครับคือเรื่องนี้นะครับกรณีที่บริษัทของเราเนี่ยนะครับมีสาขาที่อยู่ในต่างประเทศหรือมีบริษัทย่อยนะมีบริษัทย่อยที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ย นะครับ พอเวลาเราสิ้นงวดบัญชีเนี่ยสาขากับบริษัทย่อยเนี่ยจะต้องส่งงบการเงินมายังสำนักงานใหญ่ก็คือเราและเราเนี่ยอยู่ในประเทศไทยนะฮะ เราเนี่ยอยู่ในประเทศไทยดังนั้นอัตราแลกเปลี่ยนที่เราใช้ก็คือจะต้องเป็นโทษทีสกุลเงินที่เราใช้ในการดำเนินงานก็คือตัวค่าเงินบาทนะตัวเงินบาทของเราก็คือ functional currency ของเราก็คือตัวเงินบาทนะครับดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการแปลงค่างบการเงินเนี่ยจากต่างประเทศให้เป็นสกุลเงินบาทนะครับก็เราก็ต้องไปศึกษาถึงเรื่องของตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่21นะครับอันนี้อาจารย์จะนำเสนอในกรณีที่เรามีการแปลงค่านะงบการเงินที่อยู่ในสกุลเงินตราต่างประเทศเนี่ยให้เป็นสกุลเงินบาทในภาวะปกตินะลูกที่ไม่ได้เป็นภาวะของเศรษฐกิจที่มีเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะครับก็เอาเป็นภาวะปกติก่อนนะครับว่าเราจะมีการแปลงค่ายังไงนะครับเรามาดูประเด็นแรกกันนะครับเด็กๆเป็นสีแดงเนาะเขาบอกว่า นะครับสินทรัพย์และหนี้สินของงบแสดงฐานะทางการเงินก็คือสินทรัพย์และหนี้สินของบริษัทย่อยหรือสาขาที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเราจะแปลงค่าด้วยอัตราปิด เราจะแปลงค่าด้วยอัตราปิดณวันที่ในงบแสดงฐานะทางการเงินนั้นก็คือวันที่31ทจุดคจุดของทุกปีหรือเปล่าโดยปกติเราจะแปลงค่าด้วยอัตราปิดนะครับถ้าเป็นสินทรัพย์นะครับเราก็จะใช้อัตราซื้อใช่ป่ะถ้าเป็นหนี้สินเราก็จะใช้อัตราขายนั่นเองนะครับก็ต้องไปดูนะครับว่ามันเข้าข่ายเป็นอะไรเนาะนะครับแต่ถ้าเป็นรายการรายได้และค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนเนี่ยเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่เกิดรายการนะครับรายได้และค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนเนี่ยเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนใน อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่รายการค้านั้นเกิดขึ้นนะครับสมมุติว่ารายการขายเนี่ยเกิดขึ้นวันที่31 กรกฎาคมเราต้องใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันนั้นหรือเรามีตัวช่วยนะครับคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราอาจจะใช้อัตราถัวเฉลี่ยก็ได้ นะครับเพราะบางทีเนี่ยรายการค้าเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวันเลยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่31ธันวาเลยเราสามารถใช้อัตราถัวเฉลี่ยก็ได้ในการแปลงค่ารายการที่เป็นรายการรายได้หรือค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนหรืองบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จก็ตามแต่เนี่ยเราอาจจะใช้ตัวนั้นก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ใช้อัตราถัวเฉลี่ยนะลูกนะ นะครับเขาบอกว่าผลต่างจากอัตราแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นจากการรับรู้ทั้งหมดเนี่ยให้รับรู้อยู่ในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับเรามาดูตัวอย่างนี้กันนะครับ วันที่ 1 มกราคม X3 บริษัทแปรเปลี่ยนซึ่งเป็นบริษัทในประเทศไทยได้ซื้อหุ้นของบริษัทดิจิทัลซึ่งดำเนินงานในประเทศออสเตรเลียคิดเป็นสัดส่วน 80% จริงๆแล้วถ้าใครเรียนบัญชีชั้นสูง2เนี่ยจะรู้เลยว่าเขาเกิดการควบคุมแน่นอนเพราะว่าสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า 80% เนี่ยน่าจะควบคุมดังนั้นถ้าซื้อหุ้น 80% เนี่ยก็จะถือว่าเป็นบริษัทย่อยนะบริษัทดิจิตอลเป็นบริษัทย่อยของแปรเปลี่ยนดังนั้นดิจิตอลจะต้องทำไมครับ บริษัทดิจิตอลจะต้องทำไมครับแปลงค่างบเวลาคุณส่งงบการเงินมาให้กับตัวบริษัทแปรเปลี่ยนที่เป็นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแต่ตอนนี้เด็กๆยังไม่ได้เรียนเรื่องบริษัทย่อยบริษัทร่วมนะมันอยู่ในชั้นสูง2นะครับก็คร่าวๆไปก่อนแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าข้อสอบออกเรื่องนี้ก็ไม่ต้องเครียดก็จะบอกว่าไอ้บริษัทนี้เป็นบริษัทย่อยหรือเป็นสาขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะได้แปลงค่าได้ถูกนะครับเรามีอัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นสกุลเงินยูโรและงบทดลองของบริษัทดิจิทัลซึ่งเป็นบริษัทย่อยดังต่อไปนี้ครับณวันที่1มกราคมถือเป็นวันซื้อหุ้นใช่ไหมวันซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่42บาทมันเป็น spot rate เนาะ วันที่30ตุลาคมนะครับคือวันจ่ายเงินปันผลนะครับอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่39 30ตุลาคมวันที่จ่ายเงินปันผลนะ39นะครับวันที่31ธันวาคมคือวันปิดงบ41เอ๊ะ41เนี้ยน่าจะใช้กับรายการสินทรัพย์และหนี้สินใช่ไหมสินทรัพย์และหนี้สินของบริษัทย่อยเนี่ยเราจะแปลงค่าด้วยอัตราปิดนะครับคือวันสิ้นงวดอัตราปิดส่วนอัตราแลกเปลี่ยนถัวเฉลี่ยคือ40เนี่ยเราจะใช้กับรายการที่อยู่ในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จหรือกำไรขาดทุนก็ได้นะที่มีรายได้ค่าใช้จ่ายเราจะใช้อัตราถัวเฉลี่ยนั่นเอง นะครับอ่ะโอเคอาจารย์คิมก็จะพาทุกคนไปดูอันนี้เป็นงบแสดงฐานะทางการเงินเนาะนะครับงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับของ บริษัทดิจิตอลเนาะเราก็มาแปลงค่ากันเลยนะครับเด็กๆลองดูตรงนี้นะครับลองดูนิดหนึ่งเห็นไหม รายการสินทรัพย์และหนี้สินคือก้อนนี้ ยังไม่จบนี่รายการสินทรัพย์และหนี้สินคือก้อนนี้เห็นไหมสินทรัพย์และหนี้สินของบริษัทย่อยเนี่ยเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนอัตราปิดนะอัตราปิด closing rate นะครับใช้อัตราปิดคือตอนนี้สมมุติว่า มันเท่ากันละกันนะจริงๆมันจะไม่เท่ากันนะครับต้องใช้อัตราซื้ออัตราขายตามประเภทไปนะสมมุติตอนนี้มันเท่ากันละกันมันเลยเป็น41มันก็เลยแปลงค่าออกมาเป็นเงินบาทตามนี้นะแปลงค่ามาเป็นเงินบาทตามนี้นะครับต่อไปถ้าเป็นตัว ทุนกับส่วนเกินมูลค่าหุ้นอันเนี้ยมันบันทึกด้วยราคาทุนเดิมมันถือว่าเป็นรายการที่ไม่เป็นตัวเงินที่บันทึกด้วยราคาทุนเดิมนะครับเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันเกิดรายการนะครับก็คือ42บาทนะใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันเกิดรายการคือ42บาทมันจะตรงกับตรงนี้พอดี 42นะครับตรงนี้ นี่ตรงนี้คือ42นะณวันซื้อหุ้นนะครับรายการนี้ถือเป็นรายการเขาเรียกว่า non monetary item นะครับนะก็เป็น42บาท วันที่ประกาศจ่ายปันผลไอ้นี่รูปนี้ รูปคนหล่อนี่ติดนะครูเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับวันที่ประกาศจ่ายเงินปันผลคือวันที่30ตุลาเนาะก็ต้องเอาวันที่ประกาศจ่ายปันผลเป็นหลักนะครับก็คือ39นะครับเนาะ ต่อไปรายการรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับรายการรายได้และค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะใช้อัตราถัวเฉลี่ยนะครับ40 40 40 40นะอัตราถัวเฉลี่ย นะครับนะอัตราถัวเฉลี่ยก็คือ40 40 40เนี่ยมาคิดปรากฏว่าเราก็แปลงค่าออกมาแล้วเนี่ยนะครับด้านเครดิต12425ด้านเดบิตคือ12381ใช่ไหม12425นี่คือด้านเครดิตนะครับ12381ก็คือด้านเดบิตนะครับประเด็นนี้นะครับคือปัญหาของเราก็คือด้านเดบิตเนี่ยนะครับมันน้อยกว่าด้านเครดิตนะตรงนี้จะถือว่าเป็นรายการขาดทุนจากการแปลงค่างบการเงิน นะขาดทุนจากการแปลงค่างบการเงินอยู่ 43,000 จะต้องถูกรับรู้เป็นอยู่หนึ่งในรายการของ OCI นะ OCI เห็นไหมรับรู้ในการ OCI นะครับ 43,400 เนี่ยจะไม่อยู่ในช่องงบกำไรขาดทุนในช่องนี้นะครับจะไม่อยู่ตรงนี้นะจะไปอยู่ในช่อง OCI นะครับแล้วตัวนี้จะทยอยรับรู้เมื่อไหร่เด็กๆยังไม่เคยเรียนไงอาจจะเครียดนะครับอาจารย์คิมก็เอาคร่าวๆแค่นี้แหละนะจริงๆแล้วอาจารย์คิมขอพูดต่อนะแต่อย่าไปโฟกัสมันมากนะครับเอาดูแค่ตรงนี้พอรายการขาดทุนจากการแปลงค่างบการเงินของบริษัทย่อยเนี่ยเขาไม่ให้รับรู้เป็นกำไรขาดทุนเลยให้บันทึกรับรู้อยู่ใน OCI นะครับรับรู้อยู่ในส่วนของเจ้าของนั่นเองนะของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับแล้วจะสามารถรับรู้เป็นกำไรขาดทุนได้เมื่อไหร่ก็คือเมื่อมีการขายเงินลงทุนสุทธิที่เกิดขึ้นจริง นะถึงจะรับรู้ได้แต่ตรงนี้เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะ จะได้ไม่ต้องเครียดนะจะได้ไม่ต้องเครียดนะครับ 43,000 เนาะดังนั้นอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้ให้รับรู้เป็นแบบนี้ไป นะครับแต่ถ้าเป็นสาขาก็จะปฏิบัติอีกแบบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะจบรายการเพียงแค่เท่านี้เนาะนะครับ